เลอะเทอะแล้วโอ้ หืมหอมมากดูสิคะ ไออันแรก อันแรกที่เราทำนี่ แอมกินไหม พราย เดี๋ยวจะให้ดูแป๊บนึง ครีมเนี้ยเราก็ทำเอง มาเลยแน่นหน่อย อันนี้คือทำกินนะคะไม่ได้ทำแบบขาย อันนี้เป็นพรายนะคะที่เราทำ ไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาแช่แข็ง สวัสดีค่ะพี่ป๋อ คิดถึงจังเลยค่ะ สวัสดี ส่งมาให้กินหน่อย มากินที่ที่บ้านนะ ได้ไหมหูดูดิ นุ่มมาก เราต้องรอดูนะคะ ตอนที่แบบว่า อันเนี้ยทำทำง่ายๆ ทำที่บ้านได้เลย ไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ เตาอบ มันดูน่ากินมากเลยอะ แล้วมันหอมมาก คิดถึงเหมือนกันค่ะพี่ป๋อ ครีมหอมมากอันเนี้ย จริง เฮ้ย หืม มันดีอ่ะ คือมันใช่เลยอ่ะ เหมือนหน้ามันไม่เท่ากัน ฝั่งนี้มันดูน้อยๆ นี่นะคะ เดี๋ยว แป๊บนึง คนที่เข้ามากำลังจะรู้ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำอะไร ตอนนี้ทำ พายนะคะ พาย แบบ ดูน่ากินมาก นี่นะคะ ดู แล้วเราก็เอาแช่ตู้เย็น เนี่ย เราไม่ต้องใช้เตาอบเลย แช่ไว้ประมาณที่เขาบอกประมาณเกือบชั่วโมง มันก็จะแข็งตัวนะคะ นี่ครีมที่เราทำไปเมื่อกี้หูอร่อยมาก อืม คือบางคนเขาใช้มะนาว แต่เราไม่ใช้มะนาว เพราะมันมีความความเปรี้ยวของโยเกิร์ต สวัสดีค่ะน้องเพชร อันเนี้ย รสมาก เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ ลุงนอบอยู่ไหน หนูทำเค้กเดี๋ยวเอาไปให้กิน หนูทำเค้กนะ เค้กอยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ เพิ่งทำเมื่อกี้นี่เลยเนี่ยลุงนอบดูดิ โอ้โห นี่เห็นไหม คือมันดีมาก มันหอมมาก คิดถึงพี่ก๊อฟ คิดถึงเหมือนกันน้องเพชร แต่ฉันเปิดแฟลชทำไมวะ ติดที่ไหนเนี่ย เรียนติดที่ไหน จะได้กินไหม ต้องมาสิดัมนี่ มากรุงเทพเราจะได้กิน เห็นหน้าอย่างเงี้ย เอาแป๊บนึง <laughs> เห็นหน้าอย่างเงี้ยก็ทำขนมดีเป็นนะ สวัสดีบอย บอยเป็นเพื่อนอาหาร ที่หล่อมาก วันนี้นะคะเรามาทำติดเกษตร ต้องมาหาแล้วล่ะ เกษตรไหน เกษตรศรีราชาหรือเกษตรบางเขน ตอนนี้มันเลอะเทอะไปหมดแล้วอะคนที่เข้ามา ไม่มีใครเข้ามาหรอก เราทำเค้กนะจ๊ะตอนนี้ เค้ก ตอนนี้คือแบบ อยากจะทำหน้าทุเรียนกำลังจะเดี๋ยวไปซื้อทุเรียนกำแพงแสน อ๋อ ไกล <laughs> ทำไม โทรมาไม่หยุด วันนี้วันอังคารแล้ว เออ แป๊บๆก็จะสิ้นเดือนแล้ว เดี๋ยวเราต้องรอนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูหน้าเฟซนะคะ ว่าเป็นยังไงผลงานที่เราทำ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำนะคะพาย มันดูน่ากินมากพูดเลย แล้วคือสูตรนี้เป็นสูตรที่คิดมาเอง คิดเองเออเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่เต้ พี่เต้สบายดีไหมคะ วันนี้ร้อนจังเลยอ่ะ รอเค้กให้มันแข็งตัวก่อนนะคะ ตอนนี้เค้กเราอยู่ในแบบตู้เย็น เราทำเค้กโดยการที่ไม่ได้แบบว่าใช้เตาอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นพายทุเรียน วันนี้เราทำพายทุเรียน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปั่นทุเรียนอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่ง แล้วก็โปะตรงข้างหน้า แล้วมันจะแบบออยฟินเวอร์อะ จริง แต่เนื้อตรงนั้นน่ะเราทำน้อย เพราะว่า เราเตรียมวัตถุดิบมาแบบไม่ ไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่ นะคะ นี่แต่ในตู้เย็นเรามีนี่นะ นี่ชา ชา ชาไข่มุก นี่ชาไข่มุก ไม่ได้ขายของ สบายดีจ้าน้องก๊อฟคนสวย ไม่ได้ขายของ แต่คือแบบว่า คิดถึงเด้อ คิดถึงเหมือนกันค่ะพี่เต้ มันเหมือนจะไม่ค่อยชัดเลยอะตรงเนี้ย แบบนี้นะ ชัดแล้ว นี่ไง นี่นะคะ ชาไข่มุก มีบุกให้ด้วย ไม่ได้ขายของ นี่เรากำลังออกมากิน นี่นะคะ มีแก้วพร้อม มีแก้วพร้อมนะจ๊ะ ไม่ได้ขายของนะ กินครีมป่ะ ใส่โป๊กเลย โทรมาทำไม
จะถามว่ากินข้าวยัง
ยังไม่ได้กิน
แล้วซื้อข้าวมันไก่มาเลยไม่ได้ซื้อเผื่อเลย พี่กอฟไปไม่ยอมรับสาย
ก็ไลฟ์สดอยู่เนี้ย
เกี่ยวอะไร
สวัสดีค่ะพี่แนท สวัสดีค่ะน้องป๊อป
เกี่ยวกันเลย พี่กอฟใส่แม็กไปไหนแล้วเนี่ย
จะรู้ไหมล่ะ
ฮะ พี่กอฟ
ไม่รู้
โอ้โห
นี่นะคะ ตอนนี้นะทำนี่ชาไข่มุกนะคะ ของมังกี้มุก นี่แบบหกลิตร แบบหกลิตรไปเลยจ้า
เหม็นอะไรเนี่ย
ไม่เนาะ
อืม
หอมจะตายทำเค้ก อืม อยู่บ้านมีอะไรกินเยอะแยะมากเลย นี่นะคะจะให้ดู เปิดอยู่นั่นน่ะไม่รู้จะเปิดทำไม มันคงน่ากินน่าดูอะ
เหม็นจริงๆนะเนี่ย
เหม็นอะไรมันเหม็นชีส
เหรอ
ใช่ไหม
อืม ไหนอะไหน
เอ้า ในตู้เย็น
กินได้ยัง
ยังมันเป็นเค้กอยู่เลย
โอ้แล้วเลอะหมดเลยเนี่ย โอ้โห อะไรของพี่ก๊อฟเนี่ย โอ้โหดูเด็ก เลอะหมด
เดี๋ยวทามเดี๋ยวเก็บ
อ๋อ
นี่อยู่นี่
อืม
เดี๋ยวก็จะใส่นะทุเรียน
เหรอ
เดี๋ยวจะซื้อทุเรียน
รู้เรื่องเหรอ
ใช่คอนโดใหม่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะไม่จอยเลยวันนี้ ให้เพิ่งเหนื่อยไงเพิ่งทำอืมอันนี้ให้ดู ฉันทำเลยจ้ะ พาย เวอร์ไหม เวอร์มาก ทำทุกอย่างเองหมด ดูห้องหน่อย มาดิมาหาดิ
ลงไปหมดแล้ว
ลกอะไร
ลงไปหมดแล้ว พี่ก๊อฟตามบ้านลงหมดแล้ว ไม่มาหลายวัน พี่ก๊อฟมากำลังเข้ามาหา
จูจู สวัสดีค่ะ เราก็มาแพ็คของกันต่อ เออเปิดเพลงก่อน ไม่ต้องมา
ก๊อฟกินข้าวเปล่า
กินแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันตอนที่เค้กเสร็จ